สองหนึ่งสองไปแล้วนะครับ
ดี
ดีครับ
สนองเทพสองหนึ่งสองไปครับ
ได้ครับครับครับ พี่จนเข้าทางไหนกันพี่
สองหนึ่งห้าพี่ประกอบหน้าสายสิบแปดสักครู่ครับ
ตรงหน้าสองแปดศูนย์
สักครู่เดี๋ยวบอกไปก็บอก
สองสี่หกสี่ออกมาครับลงล่างเลยครับ
รับทราบ
เออกำลังมงนะจน
ดีกำลังบุก
เดี๋ยวนี้ไม่โหนะพี่นะให้เขาก็ลงก่อนแล้วขอทางล็อกไป
จิรดาเตรียมตัวสองหนึ่งสอง
สามตู้
สองหนึ่งสองจิรดา สองหนึ่งสองนครชัยราชวิถีเรียบร้อยไปได้เลยครับ
พี่ยอดสองสามสามชาไหนครับ
สองสามสามทางกลางครับ
มีรถรับอยู่นะพี่นะดูด้วยนะครับ
จิรดาผ่านสี่ห้าสามศูนย์จิรดากรุงเทพสองหนึ่งสอง
นิดเดียวนะจนนิดเดียวคันเดียวท้ายพ้นนิดเดียว
ผลราชวิถีไปแล้วสองหนึ่งสองดีเซนสี่ห้าสามศูนย์ครับ